ต่อเนื่องเลย นี่ก่อนจะเอาขึ้น เดี๋ยวมาจัดให้ชมกันเลยเหลืองสะอื้น นี่พามารับชมคันนี้ คันนี้เป็น หนึ่งสองห้า อาร์ สีเหลืองเทา คันนี้จัดอะไรให้แบบโช้คหลังเป็นโชว่าวเลยเป็นไง ของเบิกใหม่นะไม่ได้ของไอ้นี่นะ นี่เป็นไง ปุ๊บปุ๊บคันนี้ไม่คำนวณราคาหรอกเพราะราคามันไม่หนีกันแต่วันนี้จะมาบอกว่าแจกทรง แจกทรงให้ดูว่าประมาณไหนลูกค้าถามมาเยอะคันนี้จัดให้ใหม่นะคุณเจงกุญแจเปลี่ยนใหม่ เริ่มอย่างแรกเลยชุดสีนี่เป็นเหลืองบอล ครับผมแล้วก็ยางหน้านะครับของผมเป็นเบอร์ สองร้อย ยางหน้าเป็นเบอร์สองร้อยยางหลังเป็นเบอร์สองสองห้า โช้คหลังโชว่านะคันนี้เป็นท่อท่อเดิมเดินคอนะเพราะรถเป็นรถเดิมเนี่ยครับผมแล้วก็ชุดปั๊มสายก็จะเป็นงานประมาณนี้เลย ครับผมชุดไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เฟิร์สมาดูหัว เฟิร์สดูหัวหน่อย เป็นไงเนี่ยหัวน็อตเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะเนี่ยน็อตเปลี่ยนนี่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนดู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 ฝาเป็นไงจ้าปะ เนี่ยจัดให้สวยๆ นี่ไฟลงไฟหน้า ปั๊มบนเปลี่ยนใหม่ไฟหน้าเป็นไงไล่มา นี่เนี่ยมันเกินคุ้มอยู่แล้วราคาผมขายเนี่ยผมผมแทบจะไม่ได้กำไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจบจากชุดนี้ผมจะมาทบทวนตัวเองใหม่แล้วเพราะว่ายิ่งขายยิ่ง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 ลอยหรอมามาฝั่งนี้ ผมเปลี่ยนให้ใหม่อ่ะโซ่ตรงโซ่เตอร์เนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หมดนะ เป็นสเตอร์เลส ดูดิเป็นไง ปุ๊บยางใหม่นี่ดูสีดุมมาดูสีดุมนี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ สีดุมงานช่างน็อตคัลเลอร์นะดูเป็นไงช่ำๆเลยเห็นปะ น็อตคัลเลอร์ทำดีทำได้แต่ไม่ค่อยทำเนี่ยครับผมนี่เป็นไง คันนี้ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก เพราะว่า มันก็เหมือนเดิมอะเพราะว่าเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง เรียบร้อย